สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Angel Okano Channel ครับ วันนี้ผมมารีวิวนั่งรถไฟฟ้าครับ ขาไปลาดกระบังพระรามเก้าครับ ส่วนขากลับ พระรามเก้าตลาดมีนนะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่สองนะครับ โอเค ถ้าจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ
A few moments later.
And platform. สถานีต่อไป สถานีพระรามเก้า ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station พระราม nine. Train doors open on the right. สถานีพระรามเก้า พระรามเก้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม nine Station. Please mind the gap between train and platform.
เอาละครับและนี่ก็คือช่วงทั้งหมดของขาไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเรากลับมาตอนขากลับครับ
Five hours later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านของผมแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปตลาดมีนกันครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาครับ
Thank you. สถานีต่อไป สถานีศูนย์วัฒนธรรม ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, Thailand Cultural Center. Train doors open on the right. สถานีศูนย์วัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Thailand Cultural Center Station. Please mind the gap between train and platform. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station, พหลโยธิน Train doors open on the right. Passengers can connect to the Green Line at this station.
สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้มาถึง บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ นี่ครับเซ็นทรัลลาดพร้าว ถ้าใครจะลงเซ็นทรัลลาดพร้าวลง บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวได้เลยครับ หรือจะลง MRT พหลโยธินก็ได้นะครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาครับ ได้ขบวนรถหมายเลข เอ หนึ่งนะครับ โอ้โห ขบวนแรกเลย หมายเลขหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ฝั่งนู้นเป็นขบวนสุดท้ายเลยครับ เก้าสิบแปด
สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University.
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ University ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยิงกีดขวางบริเวณประ
มันโพสต์อีแบมไปแล้วนะแล้วมันก็จะมาเอามึงต่อ อีแบมก็ไม่รู้ มันอีแบมไปไอ้โน้ตแล้วไอ้โน้ตดีกว่ามาติดแต่ว่ามันได้รถแล้วไงมันก็จะมาเล่ามึงต่อว่าเนี่ยมึงได้กับมันเพราะว่า หน้าตาเหมือนปลาไหลอะ ปลาไหลชนผูกชนแล้วชนอีก
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางรถไฟฟ้าหมายเลขสามสิบสองได้ที่สถานี
ไม่ใช่ไปหาหาโจ้โทรหาแดกไอ้สัตว์แต่โจ้โทรหาแดกอยู่นะ ปล่อยหน้ามึงแน่ แล้ว
ประตูจะเปิดด้านขวา ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปสถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี รบกวนใช้บันไดหมายเลขหนึ่ง สอง และไปปลายทาง
บุรพารัศมิง
อนุโปรดใช้บันไดหมายเลขสาม สี่ Next station วัดพระศรีมหา
น้อง
Please change
ธรรมะธรรมโม
Passengers leaving the platform, please use stairs number three.
วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขวา วัดพระศรีมหาธาตุ Doors will open on the right hand side of the train.
เอาละครับ เดี๋ยวเราไป MRT สายสีชมพูกันต่อครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลานะครับ เบอร์หมายเลข สี่สิบสอง ครับ เป็นโฆษณาโดยโยเกิร์ตดัชชี่นะครับ
ขณะเข้าออกจากขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
เดี๋ยวเราก็เจอกันที่สถานีตลาดมีนครับ
สถานีต่อไป ตลาดมีนบุรี Next station Minburi Market. ตลาดมีนบุรี มีนบุรี Market. ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่าง
เป็นยังไงบ้างกับการรีวิวนั่งรถไฟฟ้าในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ